สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันที่ 23 กันยายน 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับไปทั้งหมดถึง 9 ครั้งด้วยกันทีเดียวเลยค่ะ ปรับลดลงรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 300 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองก่อนเปิดตลาดกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันที่ 23 กันยายน 2563 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5% ขายออกอยู่ที่ 28,300 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,200 บาท ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 28,800 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,697 บาท 32 สตางค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรับซื้อของทองคำแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ รับซื้อกำละ 1,827 บาท รับซื้อต่อบาทอยู่ที่ 27,697 32 สตางค์ค่ะ ส่วนทองรูปพรรณ 90% นะคะ รับซื้อต่อกรัมอยู่ที่ 1,644 บาท 30 สตางค์ รับซื้อต่อบาทอยู่ที่ 24,927 บาท 59 สตางค์ค่ะ ส่วนทอง 80% นะคะ รับซื้อต่อกรัมอยู่ที่ 1,461 บาท 60 สตางค์ รับซื้อต่อบาทอยู่ที่ 22,157 บาท 86 สตางค์ค่ะ ส่วนทองรูปพรรณ 50% นะคะ รับซื้อต่อกรัมอยู่ที่ 822 บาท รับซื้อต่อบาทอยู่ที่ 12,461 บาท 52 สตางค์ค่ะ และทอง 40% นะคะ รับซื้อต่อกรัมอยู่ที่ 639 บาท รับซื้อต่อบาทอยู่ที่ 9,687 บาท 24 สตางค์ค่ะ และทองรูปพรรณ 99.99% รับซื้อต่อกรัมอยู่ที่ 1,893 บาท รับซื้อต่อบาทอยู่ที่ 28,697 บาท .88 สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ จะมาอัปเดตราคาทองตอนเปิดตลาดให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ว่าราคาทองคำโลกอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ค่าเงินบาทอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ